สวัสดีครับมาพอกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม เด็กอะมาดูแลลูกค้านะครับผมถึงที่ครับผมกับทีมงานช่างครับผม ทีมงานช่างใหญ่ครับผมกับพีซีนะครับผม จากด่านพนักงานเกษตรครับ ตัวคีบบ่อยครับผมชุดใหญ่ ขอยังกับพีซี
นาซา
นาซาบ่ นี่ครับของนาซาครับผมอู้แบบใหญ่เลยครับ ยันม่าร์โซลิส ห้าสิบแรงครับผมรุ่นสี่สิบห้าปีครับตัวนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรอทอง ลูกค้าซื้อมาตัด ขีบใหม่ย่างครับผม ขีบบ่อยก็ได้นะครับ
อยู่คุณไป
แบบนี้ครับ
เออน้ำหนักเอาลงหน่อยเอาลงหน่อย มันก็หนักหน่อยหนึ่งได้เวลา
นี่ครับพี่โอหันหลังหัก นี่ครับ พี่ซีของเราครับหลังข้างหลังเลย จวดๆครับผม